โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับก็เลยนะครับ อ่ามีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าพี่อ่าสอนแนะนำหาอ่าไม่หาแนะนำเพื่อฮีโร่ให้หน่อยเป็นแนวทางการเล่นผู้เล่นใหม่ เออผมว่าเออว่ะผมยังไม่เคยทำคลิปแนวนี้เลยเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนในเซิร์ฟเซิร์ฟเบต้าก็แล้วกันเพราะว่าเซิร์ฟอ่าเซิร์ฟไทยนะครับนี่ผมบอกตรงว่าผมไม่มีนะครับผมไม่ได้โหลดไว้ ผมโหลดไว้แต่เซิร์ฟเบต้านะครับเดี๋ยวผมจะ สอนในนี้ก็แล้วกันเพราะว่ามันใช้ได้กันอ่าใช้ได้เหมือนกันหมดต้องพูดคำนี้ดีกว่า ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับก็เป็นแนวทางการเล่นเนาะเพราะว่า อ่าหลักๆแล้วก็มันก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟเบต้าเหมือนกันเลย นะครับผม อ่า นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะ แยกประเภทหมวดหมู่ให้ก่อนดีกว่า อ่ะอันนี้ครับอันนี้คือช่องของอ่าของการซื้อฮีโร่ใช่ไหมซื้อฮีโร่นะครับ พี่ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นเป็นยังไงดีผมยังไม่รู้ตำแหน่งของผมเลยเอาหลักๆเลยว่าอ่าคุณชอบเล่นตำแหน่งไหนอย่างผมเนี่ย ผมชอบเล่นแบบเป็นสายป่วนๆหน่อยเล่นได้ทุกทุกตำแหน่งขอแบบขอแค่ป่วน อย่างผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นอ่าเป็นแก๊กนะครับนี่เป็นแก๊กนะครับผม เป็นแก๊กนะครับเป็นอ่าเพื่ออ่าเป็นแบบ support เป็น support ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามันมันป่วนมันป่วนได้และมันไม่ตายไงมันจะอึดนะครับเป็นเพื่อ support นะครับเนี่ย เพื่ออ่าโตโร่นะครับผม เพื่อแกร็กนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับผมซิปนะครับโคตรป่วนผมบอกเลยว่าประเภทพวกป่วนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าอธิบายอ่าหลักๆกันแล้วกันเพราะว่าผมจะไม่เจาะจงเป็นตัวนะครับเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาว นะครับผมอ่ะหมวดหมู่นะครับนี่เลยผมจะเริ่มจากอ่า อ่า support ก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ผมชอบมากนะครับ support นะครับผมหลักๆแล้วก็จะเป็นเพื่ออ่าฮีโร่ที่ support ตรงตัวเลยก็คือเป็นตัวที่คอย sup ทีมนะครับคอยมองตำแหน่งป่านะครับผมคอยยืนป่ายืนนู่นยืนนี่นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับมันจะมีเพื่ออ่าแท้งนะครับเนี่ยอย่างเพื่อโตโร่จะเป็นแท้งเลยนะครับแท้งจะจ่านะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าเพื่อ mage นะครับจะเป็นนี่เลยอลิสนะครับผม นี่ครับผม นี่จะเป็นเพื่อตัวนี้นะครับมันจะมี mage นะครับผม support ที่โกงๆตอนนี้นะครับที่ผมคิดว่าที่โกงนะครับผมจะเป็นเจ้ากบ นะครับเพราะว่าเจ้ากบเนี่ยมันสามารถอ่ามอง map ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่ง ที่ อ่าเขาปรับขึ้นมาเขาปรับขึ้นมาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เขาปรับขึ้นมาแล้วมันโหดจัดเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าแบ็กแมน แบ็กแมนตัวใหม่ นี่คือมันเอาไว้มองเจ้าตัวนี้นะครับผม เจ้ากบมันเอาไว้มองเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะเลยเป็นตัวแก้ทางเอาง่ายๆว่าเป็นตัวแก้ทางนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับอ่าการแก้ทางเดี๋ยว ค่อยผมค่อยมาทำคลิปแยกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ย มันจะยาวนะครับมันมันมีบอกอยู่แล้วว่าตัวไหนแก้ทางตัวไหนนะครับหลักๆแล้ว sup ก็คือ sup บอกตรงๆแล้ว <laughs> ผมก็ผมก็อธิบายไม่เก่งเหมือนกันนะเกี่ยวกับการอธิบายฮีโร่นะครับผม เนี่ยมองหน้ามันไว้เนี่ยเนี่ยหน้าดุดุพวกนี้เนี่ยดูหน้านะเนี่ยพวกอลัมพวกเนี่ยพวกหน้าแบบแปลกๆอ่ะเออ มันคือแท้ง หรือไม่ก็มันจะมีสัญลักษณ์บอกนี่เห็นไหม นี่ tank support เห็นไหมนี่สัญลักษณ์ข้างล่างนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอก ถ้าอย่างเป็นอลิสนี่อลิสก็จะเป็น mage เห็นไหม มันจะมีบอกเลยครับนี่เห็นไหมแท้ง มันจะมีแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะถ้าอย่างเป็นเวทนี่เห็นไหมมันจะเป็นสมุดใช่ไหมเห็นไหม เล่นอ่าเป็นเล่นเล่นกลางได้เล่น support ได้แต่หลักๆแล้วขอเอามา sup เพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะ อ่าป่วนป่วนป่วนนิดนึงป่วนนิดนึงต้องพูดคำว่าป่วนนิดนึงดีกว่า อ่ะเห็นไหมมันจะมีแท้งนี่เห็นไหมแท้งบอกแต่กิลเดอร์ผมอ่าถ้าเกิดเล่นกิลเดอร์นะถ้าแบบเป็นคนที่ชอบเล่นกิลเดอร์ เล่นแท้งก็เก่งเล่น mage ก็แรงเออพูดแค่นี้แหละมันพลิกแพลงได้มันพลิกแพลงได้นะครับ ก็โอเค อ่าสำหรับ เจ้าเพื่อตระกูล support ทั้งหลายเนี่ยผมไม่ลงรายละเอียดเยอะสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ไปอ่าไปศึกษาเอาเองนะครับผมก็ประเภท แทงนะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยนี่เลยนะครับผมอันสุดท้ายนะครับผมถ้าจะซื้อนะครับ tank support นะครับผมต่อไปเป็น carry นะครับเป็นตำแหน่งที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับผมแต่เป็นอ่า เป็น เป็นตัวในทีมที่ตายบ่อยมากๆนะครับเพราะว่ามันมันค่อนข้าง เกิดยากนะครับ เพราะว่ามันจะมีทุกคนลุมเอาตลอดเวลานะครับผม อ่ะหลักๆแล้วนะครับที่จะให้เล่นแรกๆเลยนะครับผม มีเทลอนัสครับคือไต่แรงได้ยาวๆนะครับผม ถ้าเล่นเป็นบอกเลยว่าโคตรแรง แล้วผมบอกเลยว่าทุก patch เทลเล่นไต่แรง ดีสุดนะครับผม แต่ถ้าเกิดแบบอยากแบบอินดี้หน่อยก็มหาเทพยอนครับนี่เลยนะครับผม เล่นได้เล่นเล่นได้ทุกทุก ทุก อะไรวะทุกเซิร์ฟเออเล่นได้ทุกเซิร์ฟนะครับมหาเทพยอนกับเทลนะครับได้ทุกเซิร์ฟนะครับส่วนไฮยาเตะเนี่ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่บางเซิร์ฟมันจะ nerf นะครับ อ่า true damage ไม่เหมือนกันนะครับอ่าต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ส่วนถ้าเกิดแบบมีงบหน่อยนึงนะครับผมมีงบหน่อยนึงที่แบบอยากเล่นแบบเก่งๆเลยแบบ นี่ครับ เอรันดอร์ จ็อกเกอร์ก็ได้นะผมบอกเลยนะว่าจ็อกเกอร์ก็ก็เก่งเหมือนกันนะ หลักๆแล้วก็ผมแนะนำเป็นเทลครับถ้าเกิดเล่นใหม่นะ เพราะว่ามันเล่นได้ตลอดยาวๆเอาแล้วผมกดออกทำไมวะ โอเคตำแหน่งต่อไปเป็น mage ครับผม mage หรือเลนกลางนะครับผม อ่ะ นี่ครับผม mage ก็ อ่าตรงตัวเลยนะครับผมเป็นสายเวทนะครับ เราสามารถอ่า เดินได้ทุกเลนดีกว่าเดินได้ทุกเลนแต่เดินมั่วเราก็ตายเออต้องต้องเดินดีๆเด้อ อ่ะ mage นะครับผมจะอยู่ช่องที่สามถัดจากสุดท้ายนะครับผม นี่เล่นดีๆเด้อ ผมจะไม่เจาะจงแต่ละตัวนะครับว่าตัวนี้เล่นยังไงตัวนี้เล่นยังไงนะครับ มัน ถ้าผมเจาะจงไปอ่ะมันมันจะเล่นเอ่อมันจะทำคลิปมันจะยาวนะครับมันคลิปมันจะน่าเบื่อ นะครับผมก็ หลักๆแล้วนะครับที่ผมอยากจะให้เล่นเลยนะครับผม มี <laughs> เนี่ย เจ้าตัวเนี้ย เจ้าพิซี่ตัวเนี้ยตัวเดียวพอโคตรแรงไอ้เหี้ยโคตรแรงแล้วโคตรแบบ skill โคตรไวนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากอยากแบบช่ำหน่อยอยากแบบอยากรอหน่อยก็นี่ครับรอเลี้ยวครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับสำหรับรอเลี้ยวนะครับ ก็โอเคสองตัวเนี้ยเลือกเอาเด้อว่าจะเล่นตัวไหน ถ้าอินดี้หน่อยก็นั่นแหละ เล่นเป็นเพื่อนนี้ก็ได้เนี่ยพวกได้อินดี้หน่อยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่เก่งนะมันก็เก่งนะ มันก็เก่งแต่มันก็เก่งแต่ละคนแต่ละคนมันมันเก่งตัวไม่เหมือนกันเว้ยคุณต้องหาเอาเองว่าคุณเก่งตัวไหนแต่ถ้าเกิดแบบจะเล่นแบบเป็นแบบผมชอบเล่น mage ครับ แต่ผมอยากเล่นอ่า ตัวไหนก็ได้ครับที่ผม เอามาฝึกก่อนนะครับผมตัวนี้ครับมันแจกฟรีไม่ต้องซื้อ เราเล่นได้เลยนะครับผม ตัวที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันแจกฟรีนะครับเราเล่นได้ยาวๆนะครับเนี่ยพิซซี่เนี่ยเล่นได้ยาวๆนะครับผมเล่นยันคอนนะครับผมเซิร์ฟไทยนะ ผมเล่นยันคอนนะแต่ก่อนเนี้ย ไม่แล้วเซิร์ฟนี้ผมก็เล่น อย่าว่าแต่เซิร์ฟไทยเลยเซิร์ฟนี้ผมก็เล่นนะครับผมอ่ะอันต่อไปนะครับเป็น Assassin นะครับ Assassin Assassin เนี่ยผม อ่าสำหรับมือใหม่นะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่น mage เอ้ยเล่น Assassin สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือน เหมือนตัวความหวังอะส่วนใหญ่คนจะตั้งไว้ว่า Assassin ป่าคือตัวความหวังของทีมเว้ย มันไม่ใช่ทุกคนนะมันคือความหวังผมอยากจะบอกไว้อย่างนี้ดีกว่ามันจะให้ตัวใดตัวหนึ่งแบกมันไปไม่ได้ มันก็มันก็เป็นไปได้แหละแต่แต่ก็มันมันก็ช่วยกันดีกว่าไหมอ่ะเออเนาะ ก็หลักๆแล้วที่ผมอยากให้เล่นนะครับถ้ามีงบหน่อยก็เล่นตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ก็โกงนะตอนเนี้ย แต่ถ้าเกิดมันแจกฟรีใช่ไหมแบบเป็นสายฟรีจ๋าๆเลยก็นี่ครับบัตเตอร์ไฟครับ ไม่ยากอยู่แล้วผมบอกเลยว่าบัตเตอร์ไฟเป็นตัวที่โกงมากๆในเซิร์ฟเบต้านะครับคือแรงเหี้ยๆแรงมากแรงจะจัดออกถึกก็ถึกเลย ออกออก damage ก็ damage จ๋าเลยนะครับผมเนี่ยบัตเตอร์ไฟนะครับออกถึกแล้วไม่ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะเว้ยมันแรงนะ มันแรงด้วยเด้อ เออ อันต่อไปเป็นอ่า fighter นะครับ fighter ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับผม อ่า fighter นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นว่ะ ผมแนะนำเป็นทาร่าก็แล้วกัน เพราะว่ามันแจกนะครับผม เซิร์ฟไทยทาร่ามันแจก ก็ แต่ถ้าเกิดอยากเอาแบกทีมนะครับ เป็นนี่ก็ได้ครับคิวก็อตเล่นง่ายนะโอเมนนะครับผม อ่า ตัวเล่นง่ายๆนะครับ โมทอสนี่ก็แจกนะ นี่นะ โมทอสก็แจกนะ โมทอสก็เล่นง่ายนะ เป็นตัวแท้งด้วย เป็นตัว fighter ได้ด้วยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนซูเปอร์แมนเนี่ยผมไม่ค่อยอยากให้เล่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเล่นไม่ช่ำชองจริงๆเนี่ยมัน มันก็ พาทีมพังได้ อาจจะโดนด่านะครับผม ก็หลักๆแล้วนะครับ เล่นโมทอสก็ได้ครับ fighter หรือไม่ก็เล่นบัตเตอร์ไฟก็ได้ครับ เล่นเป็น fighter นะครับ มันเล่นได้หมดครับ มันพลิกแพลงได้หมดเลยนะครับ แต่สำหรับมือใหม่ผมให้อ่า fighter นะครับโนหนึ่งผมให้เป็นโมทอสนะครับสำหรับมือใหม่นะ ผมบอกเลยนะ มือใหม่ โอเค อันต่อไปครับเป็นแท้งนะครับ แท้งจ๋าๆแท้งจัดๆนะครับผม มีครับตัวแจกมีอ่าทาร่าครับหนึ่งตัวตัวนี้เลยนะครับผมตัวแจก แล้วก็อ่า เจ้าตัวนี้ครับมีหน้า ไม่ผมไม่แน่ใจว่าแจกหรือเปล่า แต่ก็มีหน้าก็โกงอยู่นะ ดูดเลือดแรงนะ ผมบอกเลยว่ามีหน้าก็เป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากๆนะครับ เป็นตัวที่โกงนะ ดูดเลือดแรงมากๆนะครับผม และอีกอย่าง skin สวยนะครับ และเป็นตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบที่จะเล่นมากๆนะสำหรับมีหน้านะครับ เนี่ยดูดิ skin เนี้ยโคตรสวย ผมชอบ skin เนี้ย แต่ผมไม่มีไง ผมหาอยู่ แต่ผมไม่มี แต่ผมมี skin นี้ ผมแนะนำให้เป็นมีน่านะครับ มีน่า อืม ผมมี skin นี้ ก็โอเคครับ ก็หลักๆแล้ว แท้งนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าจะให้ซื้อช่องอ่าช่องที่สองนะครับ นี่ช่องที่สองประเภทแท้งทั้งหลายนะครับผม แต่ถ้าเกิดอยากให้แท้งมี damage นะครับ เล่นแท้งและมี damage นี่เป็นคือมาลอดลูกรัก จี เอ็ม ผมบอกเลยว่าไม่เคย nerf อ่ะ แต่ถ้าเกิดหลักๆ ที่จะให้ผมแนะนำเลย ผมแนะนำเป็นนี่ครับมีหน้านะครับผมตัวแจกนะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับ ตัวแจกต่อไปคือโมทอสนะครับ เป็น fighter นะครับ เป็นแท้งได้ เป็น fighter ได้ คือสารพัดประโยชน์นะครับสำหรับโมทอส ไปเล่นป่าได้ fighter ได้ อ่า <laughs> อะไรนะ support ได้ คือมันสารพัดประโยชน์อะสำหรับตัวเนี้ยผมผมเอาไปเล่นบ่อยมากเลยนะ ส่วนบัตเตอร์ไฟก็เล่นอ่า assassin ได้เล่น fighter ได้ครับ เล่นแทงได้เหมือนกันนะครับ มี damage เหมือนกันหมดนะครับผมแนะนำเลย สองตัวนี้นะครับสำหรับ fighter กับ assassin นะครับสองตัวนี้เลยนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับเออร์รอนมากินนะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ แนะนำเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับผม เพราะมันเป็นตัวแจกไง แล้วมันแจก skin สวยด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะ ส่วนอ่า mage นะครับผม Mage แนะนำครับอย่างที่บอกผมแนะนำเป็น พิซซี่ครับหรือไม่ก็วีล่านะครับ เล่นไปก่อนนะครับผมแต่หลักๆแล้วผมแนะนำให้เป็นพิซซี่นะครับเพราะว่ามันมี skill หมู่แล้วก็มี stun นะครับแล้วก็ burst damage ได้ด้วยนะครับผม สำหรับพิซซี่นะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับผมเป็น carry นะครับที่ผมแนะนำจะจัดเลยนั่นก็คือเทลอนัทนะครับ นี่เทลอนัท ส่วน อันสุดท้ายนะครับที่เป็น support เลยนะครับผมเลือกเอาได้ครับแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วความแต่ความถนัดแต่ละคนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็จะเป็นมีน่านะครับที่ผมเลือกนะครับ เพราะว่ามันมีดูดเลือดนะครับมันปั่นดูดเลือดด้วยนะครับแล้วเรายืนได้นานนะครับ ถ้าสำหรับตัวอื่นก็ อาจจะเป็นแก๊กอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็ดีนะครับสำหรับป่วนๆนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจจะเป็นอ่าการ การแนะนำแบบ งงๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ถนัดอะไรเกี่ยวกับการแนะนำอะไรแบบนี้นะครับมาก่อนนะครับไม่เคยทำเลยนะครับผมก็โอเคไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ